สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกรมการศาสนาสบายดีมินิซีรีย์ครับ
ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และด้านหลังที่ทุกท่านเห็นก็คือวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวค่ะ
มาฮอดช่องเม็กแล้วถือว่าเป็นสถานที่ที่พลาดบ่ได้เลยนะครับสำหรับมื้อนี้พวกเรามีกิจกรรมอิหยังแหน่วัดแห่งนี้มีความสำคัญจั่งใดตามไปเบิ่งกันเลยครับ
ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว ตั้งอยู่ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี จุดเด่นของวัดคือพระอุโบสถ ที่มีสถาปัตยกรรมอันงดงาม ด้านหลังพระอุโบสถมีจิตรกรรมต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสงในเวลาพลบค่ำ และด้วยวัดนี้ที่ตั้งอยู่บนภูเขา จึงกลายเป็นจุดชมทิวทัศน์ที่สวยงาม โดยเฉพาะในช่วงพระอาทิตย์ตก แสงสีทองจะสาดส่องลงมาสร้างบรรยากาศที่สวยงาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี และวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว ได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วันมาฆบูชาอาเซียน ทอดผ้าป่าสามัคคีสองแผ่นดิน เพื่อสืบสานความสัมพันธ์อันดีในมิติศาสนาและวัฒนธรรมไทยลาว นอกจากนี้ยังได้ร่วมฟังพระธรรมเทศนา สายธรรมแห่งมหานทีสีทันดร และเวียนเทียนในยามค่ำคืน กับบรรยากาศอันสงบร่มเย็นที่ทุกท่านได้ซึมซับความสุขทางใจ